ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับครับในวันนี้ขอนำท่านมาพบกับ พระยอดนิยมนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พระท่ามะปรางนะครับ ครับพระท่ามะปรางนี้นะครับ เป็นพระเครื่อง อาที่ขึ้นในหลายกลุ่มนะครับ มีทั้ง กำแพงเพชรนะครับ พิษณุโลก สุพรรณบุรีนะครับ หลายๆที่นะครับ สำหรับพระองค์นี้เนี่ยนะครับ ตามพุทธลักษณะนะครับ หน้า กลมนะครับ พระพักตร์ค่อนข้างกลมนะ จะเป็นพระท่ามะปรางที่ขึ้นที่กำแพงเพชรนะครับ ในกุลานทุ่งเศรษฐีนะครับสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ พุทธลักษณะก็ประทับนั่งปางมารวิชัยนะครับ อยู่บนฐานกลีบบัวนะครับ พุทธลักษณะก็อ่อนช้อยงดงามนะครับ เนื้อชินเงิน ท่านจะเห็นว่าเม็ดพระเกศานะครับ เป็นตุ่มๆนะครับ เห็นพระพักตร์พระเนตร พระเกศ พระเนตร พระกันนะครับ ครบเลยนะครับ เส้นจีวรชัดเจนนะครับ แม้กระทั่งนิ้วมือนะครับ พระปางมารวิชัยเนี่ยนะครับ เป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้านะครับ ที่แสดงนะครับ เมื่อมีมารมาผจญนะครับ ก็เป็นปางที่ต่อสู้นะครับ แล้วก็เอาชนะมารนะครับ ก็เรียกชื่อว่าปางมารวิชัยนะครับ อันนี้เป็นพุทธลักษณะด้านหน้านะครับ ประทับนั่ง นะครับอยู่ในซุ้ม นะครับรูปสามเหลี่ยมนะครับ องค์นี้เลี่ยมทอง นะครับเดี๋ยวเราชม ข้างหลังกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเห็น ลักษณะหลังลายผ้านะครับคราบกรุ นะครับที่ เกาะติดอยู่กับเนื้อพระนะครับ นี่นะครับ ครับเพื่อให้เห็นรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงเนื้อพระนะครับเดี๋ยวเรามา เจาะลึกเนื้อพระกันดูนะครับว่า อายุ หกร้อยเกือบเจ็ดร้อยปีนะครับจะมี ลักษณะเนื้ออย่างไรนะครับ เรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ ครับเรามาศึกษาเจาะลึกเนื้อพระกันนะครับ พระท่ามะปรางองค์นี้นะครับเป็นพระเครื่องที่มี พุทธลักษณะงดงามนะครับแล้วก็เป็นพระที่ เอ่อเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ เหมือนสภาพเหมือนขึ้นจากกรุเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ในเลี่ยมนะครับแล้วก็ โดนสัมผัสน้อยนะครับเป็นพระที่ น่าศึกษานะครับ ครับลองชมที่พระพักตร์นะครับ ท่านจะเห็นว่า แม่พิมพ์เนี่ยนะครับพิมพ์พระเนี่ยมีความ อ่อนช้อยงดงามนะครับแล้วก็มีรายละเอียดนะครับ เราเห็นถึง พระพักตร์นะครับเห็นถึง พระเกศพระเนตรพระกันนะครับทุกอย่างเลยนะครับอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับลองไล่ให้ดูนะครับ เส้นจีวรนะครับชัดเจน เนี่ยนะครับ เห็นความคมชัดลึกของพิมพ์พระนะครับชัดเจนมาก นะครับแม้กระทั่ง ที่ นิ้วมือนะครับ ฐานกลีบบัวนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพระที่ สร้างในประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สมัย พระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ห้าแห่งกรุงสุโขทัย ครั้งเมื่อครองเมืองกำแพงเพชรนะครับ หรือว่าศรีสัชนาลัยนะครับ นี่นะครับลักษณะ ของพิมพ์พระนะครับงดงามชัดเจน นะครับ เนื้อพระนะครับจะเห็นถึง การเซตตัวแห้งเก่านะครับอันนี้เป็น เนื้อชินเงินนะครับ จะเห็นคราบกรุนะครับเกาะ ติดแน่นอยู่ตามซอกลึกทั่วไปนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับ สะท้อนเห็นความเก่าได้ ชัดเจนมากนะครับ คราบกรุนะครับ คลุมทั้งองค์นะครับ ตามซอกลึกก็จะ หนาหน่อยนะครับ นี่นะครับพระพักตร์ ชัดเจนมากนะครับ ครับลองชมด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลัง หลังเป็นลักษณะหลังลายผ้านะครับซึ่งก็ จะไม่ละเอียดมากนะครับมีคราบกรุ คลุมเป็นชั้นๆนะครับ ลักษณะหลังลายผ้าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงของการหล่อพระเนี่ยนะครับเพื่อให้ โลหะไหลเข้าแม่พิมพ์อย่าง ได้อย่างดีเนี่ยนะครับ ไปติดความคมชัดด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะใช้ ผ้านะครับที่ทำเป็น ลักษณะเหมือนลูกประคบนะครับอาจจะใส่ทราย นะครับไว้ข้างในนะครับ แล้วก็ใส่น้ำชุ่มๆเนี่ยนะครับกดลงไป นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เห็นว่า เป็นลายผ้าที่ ประทับอยู่นะครับก็เป็นลายผ้าที่ ห่างๆนะครับ ก็เพื่อให้พระ พิมพ์นะครับมีความ คมชัดนั่นเองนะครับอันนี้เป็น ลักษณะของ เนื้อพระนะครับ ครับพระท่ามะปรางนะครับก็เป็น พระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับในวันนี้นำมา ให้ท่านได้ชมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่ พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะพยายามหาพระเครื่องที่ ทรงคุณค่ามาให้ท่านได้ชมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ